ค่ะลินนำส่วนผสมที่แช่เย็นค้างคืนไว้มาปั่นนะคะ ส่วนผสมให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะอาพอปั่นแบบหยาบๆนะคะ แล้วลินก็ใส่กล้วยอีกหนึ่งลูกนะคะ กล้วยก็จะบดแบบชิ้นหยาบๆนะคะ พอให้แบบเป็นชิ้น พอแบบกัดมีกล้วยประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครชอบละเอียดก็ตามใจชอบเลยนะคะ บดบดบดแล้วก็คนคนคนแล้วลินก็จะตามด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะ ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็คนคนคนนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะ ใส่ไม่ให้แบบว่า เหลวมากนะคะ แล้วก็ตามด้วย cinnamon เพิ่มความหอมนะคะ ลินจะทอดด้วยเนย หรือว่าใครจะใช้น้ำมันก็ได้นะคะ แต่ลินชอบเนยเพราะว่าหอม แล้วก็มีรสชาติแบบกลมกล่อมประมาณนี้นะคะอพอแบบทอดลงทอดเลย แล้วก็กลับด้านพอแบบเหลืองๆ แล้วก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เรียบร้อยอาหารเช้าของวิลเลียมนะคะ ใครอยากจะไปทำทานก็ ทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่าง่ายเราไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะนะคะ แล้วก็ลูกอร่อยเราสามารถหยิบจับจากในครัวได้นะคะ นี่วิลเลียมก็ทานเพราะว่าวิลเลียมชอบทานแพนเค้กนะคะ มีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ง่ายกว่านี้มาแชร์วันถัดไปนะคะ เดี๋ยวตามไปดูคลิปต่อไปนะคะ